บนเมืองกูโกโก้เนี่ยอยู่ในพวันรุ่เพื่อนเน่ยเขาเพื่อนยังอ่ะเขาเพื่อนแบบอันมตะลานนั่นท่านนะอันมตะลานะเนี่ยผมจะว่ามันมาอุบเบิงเขาเนี่ยอันเดี้ยวก็ไม่จะเจ้าจ่าเท่าอันตะลานก็มีค่ะเคอร์จังเคออันตะลานนั่นก็มีค่ะอันหมันตะล่ายมาปีกินเนี่ยเขาขลุตึงแบนมันค่ะเขาขลุหาอันมันตะลามันค่ะมันนเลยควในเรื่องปน้องคนเมืองเขาค่ะมันนเลยหลุดด้วยว่าอันมันตะล่าในปีนี้งั่ะ ชูเจ้ายุ่งย้ำปุกท่าภาษาพลานผิวจะมส่วนไว้ยังคะจะปากอ้วาวังคึงศีลลสมบัติสติปิญญาอัน,นแหละให้มีตลาเลยตัวว่าหลีแหละหลีมันมีคนหลีแหละคนหลีมีคนคู่แหละคนคู่ก็ว,ว,วันมันนั่นแหละคนหลีนั่นให้ปัญสต,ติคนอนั้นหลี ให้เนตังคนอันดีแหละให้สวนคนอันดีอย่าไปกันลาเขาเพราะหลากันเนี่ยมันจะเมฆกันเอาครับเพราะหลากันก็มีอย่างสู่กันมากนะใครมังโหกันมากนั่นคือในเย่ก็พูดหลากันก็มันแข่ด้วยหนักกันนะก็ไหนได้ถูกเมฆกันก็ยื้อเนี่ยเขาขายเยื่งานเฮ็ดิฉันนะเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยใครอะไรก็ยื้อกันให้ไรช่างลองยิ้มยิ้มตอกัน อันเข้าตึกกันหมเหยียมกันไหมหลากันไหมท่ากันมาจะไหให้เข้าปดควางไว้ปันกันเหี้หละขึ้นมาให้บ่ยุ่มย้ำกันเคล็ดให้ยุยมย้ำกันยุ่มดอกอดอกันโคดอกกันอย่าไปเอาตั้งอ่องเป้กันเพราะว่าเขาใครเป๊กินมาเมื่อใครเป๊กินเขาเขาใครอ่องเป้กมาเมื่อใครอ่องเป้กันเนี่ยพอมเป้กเขแลหรอกำหลังมาได้จังตึกกันขึ้นเพราะว่าเข้าการอุโบกันวันวนี้ ให้มันดังหวังเ,เป้ดั้งสองพายให้มันหลีดั้งสองไายอันนั้นค่ะหวังเป้ดั้งสองไาให้ลีดั้งสองไผแต่ด้เป็นมาเจ้นนั้นมันลูกดีงแล้วเงาขามเปิ้นมันลูกดีการหยุ่มยำกันมากนะว่าเขาขึ้นเนี่ยใครหยุ่มยำกันสองมาเนี่ยว่าหยุ่มยำกันมากเขาทีเอสังหะเขาหลูกขันเมืองทางก็เนีเขาหลูกขันเมืองกันการเมืองอันดรี เขาไม่ยสังหลักกันหะฮะเขาเคยเปลี่ยนใีสังหลักผมมาดวยเมืองหุ่นเมืองมันของเขาขาเน่ยเขาขาดตกแตมบว่าการป้ามังมีบัตาการตุกเมืองก้นบัตาการป้ายปิงหย่าบัการขึ้นหย่าเมื่อสูงเมืองมันอะไรเเล่าก้นขอเมื่อเฮงกับบักสีเบียมาเลเซียในไลเราเล่าก้นขอเมื่อเฮงกับบักรเขาสิบสี่เมืองเขยในไรเเล่าก้นขอเฮงกับบักสีเก่าโดยขาล